สถาบัน GIT เตรียมจัดงานประชุมวิชาการนานาชาติด้านอัญมณีและเครื่องประดับ GIT 2025 ในวันที่ 8-9 กันยายน 2568 ณ โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ ภายใต้ธีม Responsible Gem and Jewelry Supply Chains เพื่อส่งเสริมความยั่งยืนในอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับระดับโลก โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกเข้าร่วมแลกเปลี่ยนความรู้และนวัตกรรม
ก็คือเป็นเรื่องของเน้นไปในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับต่อ สังคมต่ออุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ต่อผู้บริโภคนะครับรวมถึงต่อ โลกนี้ด้วยนะครับในเรื่องของจะเห็นธีมนะฮะเราจะเน้นไปในเรื่องของ Earth Tone เป็นเรื่องของสีเขียวเรื่องของ สีของพื้นดินสีน้ำตาลต่างๆเนี่ยเราพยายามที่จะ ให้เกิดการตระหนักในเรื่องของการที่จะตอบกลับไปว่าอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ concern ในเรื่องของ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องของกระบวนการตั้งแต่จัดหาวัตถุดิบการผลิตนะครับจนถึงการจำหน่ายนะฮะว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องตระหนักถึง สภาพแวดล้อมสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ เป็นงาน <coughs> รวบรวมผลงานทางวิชาการของอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับในระดับนานาชาติระดับโลกนะครับเราได้เชิญชวนนักวิจัยจากทั่วโลกซึ่งตอนนี้ส่งผลงานเข้ามาแล้วประมาณเกือบ100ชิ้นงานนะครับที่จะมาจัดแสดงพร้อมที่จะนำเสนอในเวทีการสัมมนาใน2วันเต็มที่เราจะจัดขึ้นครับก็จะเป็นทั้งในเรื่องขององค์ความรู้นะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เป็นเรื่องของการสร้าง networking ในกลุ่มของนักวิจัยนักวิชาการนะครับที่มาจากทั่วโลกครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับก็จะมี ชาวต่างชาตินะครับที่จะเข้ามาร่วมในงานนี้ประมาณ300คนนะครับซึ่งก็จะเป็นในระดับที่เป็น Executive ของอุตสาหกรรม นะครับเป็นตั้งแต่ นายกสมาคมอะไรต่างๆในต่างประเทศที่จะเข้ามาร่วมกัน นะครับก็คิดว่าใน2วันที่เข้ามาเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็คงมี spending ต่างๆในประเทศไทยเราแล้วก็คงนอกเหนือจากที่เข้ามางานสัมมนาของเราแล้วเนี่ยก็คงจะได้เยี่ยมชมหรือว่าเที่ยวในเขต ต่างๆของประเทศไทยด้วยเราตั้งเป้าไว้ว่าประมาณวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 300-400 คนนะครับที่จะเข้ามาร่วมงานสัมมนาครั้งนี้ครับจริงๆเราไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของ วงเงินสะพัดเพราะว่าจะเป็นงานสัมมนาทางวิชาการนะครับโดยเอาผลงานวิจัยที่เกิดจาก นักวิชาการทั่วโลกทางด้านอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยเข้ามาแชร์กัน นะครับเรื่องของเงินสะพัดเนี่ยอย่างน้อยก็คือ300 คนที่มาจากต่างประเทศรวมถึงที่มาจากภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยมหาลัยต่างๆเนี่ยที่เข้าร่วมงานเนี่ย ก็คิดว่าก็คงมี spending ในเรื่องของ โรงแรมในเรื่องของร้านอาหารนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ Public Transport ต่างๆเนี่ย ก็คงเป็นจำนวนไม่น้อยครับ อย่างน้อยคือวันนี้เป็นการอัปเดตนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรม ในเรื่องของเทคโนโลยี ในเรื่องของ ผลงานการวิจัยนะครับ เรื่องของคุณภาพเรื่องของต่างๆ แล้วก็ อย่างที่บอกครับคนที่เข้ามาร่วมครั้งนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ ผู้นำในอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับ อย่างน้อยเรื่องของ networking ต่างๆเนี่ยก็คงจะนำทางไปสู่การทำ matching หรือ การที่เขามาเห็นผลงานของนักวิจัยในเมืองไทย ก็อาจจะมีการต่อยอดในเรื่องต่างๆกันนะครับ อย่างน้อยตอกย้ำความเป็น hub ในเรื่องของอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของไทยนะครับ เพราะว่าอันนึงเนี่ยเป็นงานประชุมทางด้านวิชาการเฉพาะอัญมณีและเครื่องประดับนะครับ มีการคุยกันตั้งแต่กระบวนการ จัดหาวัตถุดิบนะครับ การพัฒนาการต่างๆ เทคโนโลยีการผลิตนะครับ แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆในอุตสาหกรรม นะครับ รวมถึงทิศทางการออกแบบนะครับ เราได้เชิญนักออกแบบที่เป็น นักออกแบบที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ใน กระบวนการ ทางด้านของความโปร่งใสจริยธรรมนะครับ RJC หรือว่าทางด้านของ CIBJO ซึ่งเป็นองค์กรพลอยสีโลกเนี่ยเข้ามา แชร์องค์ความรู้ต่างๆ ในการจัดงานครั้งนี้ครับ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตที่ผมคิดว่าผมใช้ในที่ประชุมเมื่อกี้ว่าเป็น end game นะฮะเพราะว่าโลกของเราเนี่ยเรากำลังก้าวไปสู่ไอ้สถานการณ์ที่ว่า สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยมันแย่ลงทุกทีนะฮะ50 ปีหลังของเราเนี่ยอากาศของเราเนี่ยร้อนขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถที่จะหยุดไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ได้เนี่ยนะฮะ เราก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ลง เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราจะจัดสัมมนาคราวนี้เนี่ยนะฮะเราจะพูดถึงเรื่องไอ้ sustainability เรื่อง responsible supply chain เนี่ยมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น ผู้ที่อยู่แนวหน้าในการที่จะมาดูแลสิ่งที่มีความสำคัญต่อโลกในอนาคตมาก ครับอันนี้สำคัญที่สุดครับเพราะว่า บางครั้งเราพูดกันเองเนี่ยเราก็ยังไม่เชื่อสิ่งที่เราพูดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราสามารถจะมารวมกลุ่มกันแล้วก็แต่ละคนเนี่ยที่มาจากทั่วโลกเนี่ยมาพูดในสิ่งที่เดียวกันขึ้นมาเนี่ยไอ้ความเชื่อของเราเนี่ยมันจะหนาแน่นขึ้นเพราะฉะนั้นในการที่เราจะออกไปพูดให้กับคนของเราฟังเนี่ยว่าเนี่ยอันนี้มันกำลังเกิดขึ้นจริงนะแล้วดูสิที่มาจากทั่วโลกก็พูดในลักษณะเดียวกันทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่ามันจะสร้างพลังขึ้นมา มาทำให้พวกเราเนี่ยมีความเชื่อแล้วก็กระทำ ในการที่จะก่อให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นของประเทศเราขึ้นมาและในท้ายสุดเนี่ยชื่อเสียงที่ออกไปจากความดีที่เราทำในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะช่วยทำให้ภาพพจน์ของประเทศไทยเนี่ย ดีขึ้นครับ
ครับในปีนี้เนี่ย5เดือนแรกเนี่ยมูลค่าการส่งออกอัญมณีเครื่องประดับถ้ารวมทองคำนะโตเกิน 100% นะครับแต่ถ้าตัดทองคำออกเนี่ยมูลค่าการเติบโต5เดือนแรกเราโตถึง 91% นะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะ มาจากปัญหาเรื่องของระบบการค้าภาษีที่มีอยู่ ก็อาจจะมีการสั่งสต็อกกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวเลขที่ส่งออกไปเนี่ยปีหนึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูจาก ประวัตินะครับปีนึงก็ถ้ารวมทองคำ 500,000 ถึง 600,000 ล้าน เฉพาะ อัญมณีเครื่องประดับเนี่ยประมาณ 300,000 นิดๆนะครับ แต่5เดือนเนี่ยอัญมณีเครื่องประดับเข้าไป 220,000 ล้านนะครับแล้วก็ถ้า รวมทองคำด้วยประมาณ 400,000 ล้านจะเห็นตัวเลขว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเนี่ยปีนี้เนี่ยตัวเลขน่าจะ โดดพรวดเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าคงไม่เพราะว่าทุกคนอั้นรอดูวันที่1สิงหานี้ นะครับว่าผลมันออกมายังไง จริงๆเป็นส่วนหนึ่งครับที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะมีการผลักดันในเรื่องของอัญมณีเครื่องประดับเข้ามาเป็นอีกตัวหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ไทยนะครับแล้วก็ทางสถาบันเองก็ได้ลงไปทำเรื่องนี้ในระดับภูมิภาคค่อนข้างเยอะ นะครับมีการทำพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของผู้ประกอบการในระดับภูมิภาคโดยให้เน้นในเรื่องของอัตลักษณ์การสร้างเรื่องราวต่างๆในท้องถิ่นเพื่อที่จะมาโมแล้วก็ขยายผลต่อในเรื่องของตลาดนานาชาติครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้มาร่วม มาดู เรื่องของความรู้ต่างๆองค์ความรู้ที่จะเกิดขึ้นในงานนะครับในวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 กันยายนนี้นะครับที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอท เอราวัณนะครับตรงสี่แยกราชประสงค์นะครับงานเรามีจัด 2 วันเต็มนะครับโดยจะมีนักวิชาการนำชิ้นงานต่างๆเนี่ย ทางด้านของอัญมณีเครื่องประดับนะครับการวิจัยการออกแบบเทรนด์ต่างๆเนี่ยมานำเสนอ 2 วันเต็มนะครับซึ่งคิดว่าองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ย ไม่สามารถหาดูที่ไหนได้นะครับเป็นการรวมจริงๆจาก network ที่เรามีนะครับตั้งแต่ ทุกองค์กรที่เกี่ยวกับ Gem and Jewelry ตั้งแต่ในอเมริกาเองก็เข้ามาร่วมกับเรานะครับแล้วก็ หลายๆประเทศนะครับองค์กรพลอยสีโลก ICA ทาง CIBJO นะครับทาง IJC นะครับรวมถึง ผู้ประกอบการเหมืองแร่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็เข้ามาร่วมในงานนี้ด้วยก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้สนใจนะครับแล้วก็อาจจะต่อยอดทางธุรกิจหรือมี networking ตรงนี้ได้นะครับขออยากเชิญชวนนะครับ
ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้เลยไหมคะหรือต้องมีการลงทะเบียน
อยากให้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ครับของ GIT 2025 นะครับในนั้นจะมีรายละเอียดมันจะมี2ส่วนในเรื่องของการเข้าร่วมงานกับในเรื่องของ pre-excursion คือการไปทัศนศึกษานอกสถานที่การที่ไปดูเหมืองอัคราในวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 ด้วยครับ
เอ่อ This is the 8th Gems and Jewelry Conference that is going to be held on September 8th and 9th, 2025, hosted by GIT, Gemological Institute of Thailand. And we would like to invite everyone to come join us at this event. There will be many speakers, many top designers who will be speaking, and we would like you to come and be included in this. Thank you.
จริงจริงๆอยากจะบอกว่าคุณปรีดาเมื่อกี้ก็ได้ แชร์อะไรนิดนึงบนเวทีไปว่า มีเรื่องน่าตื่นเต้นมากในเรื่องของบรรยากาศโลกอะไรต่างๆ
It's going to be vibrant.
จะมาแชร์ในงานด้วยนะครับ ในแง่ของผู้ประกอบการรายใหญ่รายหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ซึ่งตระหนักในเรื่องนี้
ครับ นี่คือเป้าหมายเลยล่ะครับ นะฮะ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนตอนนี้เนี่ยเรายังเชื่อว่า เราจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเวลาคนก็พูดให้ใครฟังเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่เราจัดมหกรรมขนาดนี้ขึ้นมาเนี่ย ในท้ายสุดเนี่ยเมื่อเขายอมซื้อแล้วว่าอันเนี้ยมันเป็นอุบัติการณ์ที่จะเกิดขึ้นน้ำจะท่วมโลกนะฮะคนจะไม่มีที่อยู่ต้องย้ายที่อยู่อะไรต่างๆนานาแล้วมันจะเกิดขึ้นกันในประเทศนี้ก่อนประเทศอื่นทั้งหลายเพราะเราอยู่บนเส้นศูนย์สูตรน้ำขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยเมื่อมันละลายเนี่ยมันมาที่ตรงกลางฮะเพราะฉะนั้นประเทศที่อยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรนี่เจอหมดเลยแล้วเจอก่อนคนอื่นด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่เราจะต้องทำกันแล้วนะฮะ นั้นไอการที่จะมหกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยเมื่อเขายอมรับว่ามันเป็นสิ่งอุบัติการณ์ที่เขาต้องทำ ออกมาช่วยกันช่วยประเทศกันเนี่ยนะฮะ เขาก็จะเคารพกฎเกณฑ์อะไรต่างๆซึ่งมันสร้างขึ้นมาเยอะละสหประชาชาติทำเรื่องนี้มาอย่างน้อยๆก็30 ปีละนะครับเพราะฉะนั้น มีกฎมีระเบียบอะไรต่างๆแล้วมีองค์กรที่ย่อยลงมาอย่างเช่น RJC อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ Responsible Jewelry Council เนี่ยก็มาทำให้รายละเอียดมันลงมาลึกอีกนะฮะเพราะฉะนั้น พวกนี้พร้อมแล้วครับที่เขาจะเอาไปนำไปใช้ได้เพียงแต่ว่าคนของเราเนี่ย ต้องซื้อต้องเข้าใจและก็ต้องยอมรับว่าอันนี้คืออุบัติการณ์เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าคุณเนี่ยไม่ได้ทำการที่กิจการที่มาช่วยโลกนี้ให้ดีขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ซื้อของของเราครับ เขาจะไม่ชอบเราเขาจะไม่ชอบแบรนด์ของเรา นะอันนี้เป็นหัวใจของมันขอบคุณครับ